ขอความสุข ความสงบและปัญญา จงเกิดขึ้นแก่คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ในรสธรรมครับ พระราชาผู้คุกเข่า พลังแห่งเมตตาและกรุณา ลองจินตนาการถึงวันที่แสงแดดแผดเผาพื้นดินจนร้อนระอุ ท่ามกลางไอแดดนั้นมีผู้นำผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง คุกเข่าลงบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น เพื่อพูดคุยกับหญิงชราชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งอย่างใกล้ชิด ทั้งที่พระองค์ทรงเป็นถึงผู้ปกครองสูงสุดของแผ่นดิน แต่กลับนั่งยองยองอยู่ระดับเดียวกับราษฎรของตน ทรงรับฟังปัญหาของชาวบ้านด้วยสีหน้าเปี่ยมเมตตา หญิงชราเงยหน้ามองด้วยแววตาปลาบปลื้มปนประหลาดใจ ชั่วขณะนั้นทุกชนชั้นเหมือนเลือนหาย เหลือเพียงคนสองคนที่สื่อสารกันจากใจจริง เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนสงสัย ทำไมคนที่มีอำนาจล้นฟ้าถึงยอมถ่อมตนลดตัวลงมาถึงเพียงนี้ ทำไมพระราชาถึงเลือกวิธีที่ต่างจากผู้นำทั่วไปในการครองใจผู้คน คำตอบของคำถามนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องวันนี้ คำตอบที่ซ่อนอยู่ในพลังของหลักธรรมทางพุทธศาสนา ซึ่งเมื่อได้ยินแล้วอาจกระแทกใจคุณผู้ฟังอย่างไม่รู้ลืม กาลครั้งหนึ่งในอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่ง มีพระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงประชา พระราชาองค์นี้ขึ้นครองราชย์ด้วยวัยหนุ่มแน่น เมื่อรับพระราชภารกิจปกครองแผ่นดิน พระองค์ให้คำมั่นว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน กล่าวคือจะปกครองโดยยึดความถูกต้องดีงามตามหลักธรรม เพื่อให้ประชาชนมีความสุขให้จงได้ พระราชาทรงยึดคำมั่นนี้เป็นหลักนำทางราชกิจทุกด้าน วันเวลาผ่านไปพระองค์ครองแผ่นดินด้วยความเมตตากรุณา ห่วงใยความทุกข์สุขของราษฎรเสมอ ไม่ว่าใครเดือดร้อนที่ใด ก็มักจะได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ที่นั่น ย่างเข้าฤดูร้อนปีหนึ่ง ฝนแล้งนานผิดปกติ ข่าวความทุกข์ยากจากถิ่นทุรกันดารถูกส่งมาถึงพระเนตรพระกรรณ ว่าชาวบ้านหมู่บ้านหนึ่งกำลังลำบากแสนสาหัส ทุ่งนาแห้งแตกเป็นทางงูเห่า บ่อน้ำเหือดแห้ง สัตว์เลี้ยงล้มตาย พืชผลยืนต้นตายต่อหน้าต่อตา หลายครอบครัวแทบสิ้นหวังจะผ่านหน้าแล้งนี้ไปได้ บ้างคิดว่าไม่มีใครยื่นมือช่วย เพราะหมู่บ้านทั้งห่างไกลและกันดาร เมื่อพระราชาทรงทราบข่าว พระองค์สะเทือนพระทัยและเป็นห่วงราษฎรอย่างยิ่ง ตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินพระทัยว่า เราจะต้องไปดูด้วยตาของเราเอง แม้ข้าราชบริพารทัดทานว่าไม่จำเป็นต้องลำบากเสด็จด้วยพระองค์เอง แต่พระราชาผู้เปี่ยมเมตตากรุณายืนกรานจะเดินทางไปด้วยตัวเอง เพื่อเข้าใจความทุกข์ร้อนของราษฎรอย่างแท้จริง พระราชาและคณะเดินทางฝ่าถนนลูกรังที่เต็มฝุ่นและหลุมบ่อ ลัดเลาะข้ามเขาลงห้วย เส้นทางทั้งยากลำบากและยาวไกล พระราชามิได้ปริพระโอษฐ์บน ทรงอดทนต่อความเหนื่อยยากในถิ่นทุรกันดาร อดทนต่อความไม่สบายพระวรกาย แม้บางขณะจะทรงประชวรก็ไม่ยอมให้เป็นอุปสรรค ขบวนใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงท่ามกลางแดดร้อนจ้า ฝุ่นคลุ้งจับตามเนื้อตัวจนคล้ำ แต่น้ำพระทัยที่มุ่งช่วยเหลือชาวบ้านแรงกล้ายิ่งกว่าความร้อนหรือความเหนื่อยล้าใดๆ เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวว่าพระราชาจะเสด็จมา ทุกคนตื่นเต้นและไม่อยากเชื่อ หลายคนชวนกันมาชุมนุมรอต้อนรับตั้งแต่เช้าตรู่ ณ ลานดินกลางหมู่บ้าน เด็กๆใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุด ผู้เฒ่า ผู้แก่ ถือดอกไม้คนละกำมือนั่งรออย่างมีความหวัง หญิงชราผมสีดอกเลาคนหนึ่งชื่อยายคำ อายุเกือบเก้าสิบปี อุ้มขันใส่ดอกบัวหลวงเหี่ยวสามดอก ที่หลานชายไปเก็บจากหนองน้ำเล็กๆที่ยังหลงเหลือ แม้ดอกบัวจะแห้ง เพราะรอคอยกลางแดดนาน แต่ยายคำก็กำดอกบัวไว้แน่นด้วยหัวใจพองโต ตั้งใจจะถวายดอกไม้เล็กๆนี้แก่พระราชาด้วยความจงรักภักดี บ่ายวันนั้นขบวนรถจี๊ปของพระราชามาถึงจริง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องต้อนรับของชาวบ้าน พระราชาลงจากรถพร้อมรอยแย้มพระสรวลอ่อนโยน พระองค์ไม่หยุดอยู่บนที่สูงดังที่ใครคาดคิด แต่เสด็จตรงไปหากลุ่มชาวบ้านที่นั่งรออยู่กับพื้นทันที พระราชาย่อตัวลงประทับนั่งบนพื้นดินเคียงข้างราษฎร โดยไม่ถือตัว ภาพที่พระมหากษัตริย์ผู้สูงศักดิ์นั่งปะปนกับชาวบ้านธรรมดา ทำให้หลายคนในที่นั้นน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เป็นภาพทั้งซาบซึ้งและน่าอัศจรรย์ ที่เห็นผู้นำไม่มีมาดถือตัวเลย พระราชาทรงทักทายด้วยถ้อยคำง่ายๆเป็นกันเอง ตรัสถามทุกข์สุขและรับฟังปัญหาของแต่ละครอบครัวอย่างตั้งใจ นานนับชั่วโมง ไม่ทรงยอมให้ใครมากั้นหรือรีบราษฎรให้ออกห่าง มีรับสั่งชัดเจนว่าจะไม่กีดกันผู้ที่เข้ามาขอเฝ้าอย่างเด็ดขาด ยายคำนั่งรอคอยด้วยใจเต้นระทึก เหงื่อไหลตามใบหน้าเหี่ยวย่นเพราะแดดยามบ่าย แต่ดวงตาเป็นประกายด้วยความปลาบปลื้ม ในที่สุดพระราชาเสด็จมาถึงตรงที่ยายคำพับเพียบยกมือไหว้ ชาวบ้านรอบข้างเงียบกริบด้วยความตื่นเต้น ยายคำยกพาน ดอกบัวแห้งสามดอกเหนือศีรษะ ถวายด้วยมือสั่นเทาและหัวใจพองโต พระราชาทอดพระเนตรเห็น ทรงโน้มพระวรกายลงต่ำ จนพระพักตร์เกือบเสมอหน้าผากของยายคำ แย้มพระสรวลอ่อนโยน พระหัตถ์เอื้อมแตะมือหยาบกร้านของหญิงชราอย่างแผ่วเบา รับดอกบัวนั้นด้วยความนุ่มนวล ภาพพระราชาก้มพระวรกายรับดอกบัวจากหญิงชรายากไร้ ตราตรึงหัวใจของทุกคนในเหตุการณ์ หลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ซาบซึ้งอย่างบอกไม่ถูก ความอ่อนน้อมถ่อมพระองค์และเมตตาธรรมที่แสดงในวินาทีนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นจากผู้นำคนใดมาก่อน ยายคำมือไม้สั่นเท้าด้วยความตื้นตัน น้ำตาแห่งปีติไหลอาบแก้มเหี่ยวย่น พระราชาโน้มพระวรกายลงต่ำจนเกือบจะก้มกราบตอบ บรรยากาศรอบข้างเงียบงัน มีเพียงเสียงสะอื้นเบาด้วยความซาบซึ้ง หลังรับดอกไม้เล็กๆนั้นด้วยพระหัตถ์ พระราชาตรัสขอบใจยายคำด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ประคองมือหญิงชราวางลงอย่างนุ่มนวล จากนั้นหันไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบกับชาวบ้านคนอื่นๆต่อ พระราชานั่งสนทนากลางแดดอยู่อีกหลายชั่วโมง โดยไม่ทรงลุกหนีไปไหน พระองค์รับฟังปัญหาอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ราษฎรผลัดกันเข้ามากราบบังคมทูลทีละคน มีทั้งชาวนาที่พืชผลแห้งตาย คนเฒ่าที่ไม่มีน้ำหุงหาอาหารให้หลาน เด็กๆที่ขาดน้ำดื่มน้ำใช้สะอาด พระราชาทรงซักถามรายละเอียดด้วยความใส่พระทัย และให้เจ้าหน้าที่จดบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน เวลาล่วงจนตะวันคล้อยต่ำ ข้าราชบริพารหลายคนเริ่มเมื่อยล้า แต่พระราชายังคงตั้งพระทัยอยู่รับฟังจนหมดทุกคน น้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยขันติธรรมและกรุณาธรรม แผ่ซ่านสู่จิตใจผู้คน ทุกคนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความหวัง เมื่อทรงรับฟังครบถ้วน พระราชาประทับนั่งหารือกับผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ถึงหนทางแก้ไข ทรงชี้ว่าบริเวณใกล้หมู่บ้านมีหุบเขาเล็กๆที่ขุดอ่างเก็บน้ำได้ หากสร้างฝายกั้นน้ำฝนหรือนำน้ำจากลำธารมาเก็บไว้ ชาวบ้านจะมีน้ำใช้ทั้งเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคตลอดหน้าแล้ง พระราชาตรัสว่า เราจะส่งคนของเราเข้ามาช่วยสร้างอ่างเก็บน้ำนี้ให้เร็วที่สุด พระสุรเสียงเปี่ยมความมุ่งมั่น สีหน้าชาวบ้านเต็มไปด้วยความหวัง หลายคนยกมือไหว้ท่วมหัว หลายคนพนมมือร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง เพราะไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่เสียงของคนตัวเล็กๆ ถูกได้ยินและได้รับการตอบสนอง จากนั้นพระราชาทรงพระดำเนินเยี่ยมชมพื้นที่รอบหมู่บ้านด้วยพระองค์เอง ทรงก้าวไปตามคันนาแห้งแตก เดินลุยดินโคลนโดยมีเพียงรองพระบาทคู่เก่า เจ้าหน้าที่ที่ตามเสด็จหลายคนเห็นว่าพระบาทของพระองค์เปื้อนดินและมีรอยแตก แต่พระราชาหาได้ใส่พระทัยไม่ พระองค์สนใจเพียงว่าจะทำอย่างไรให้ราษฎรพ้นจากความทุกข์ยากครั้งนี้ พระองค์ทรงถามระดับน้ำในบ่อน้ำเก่าของหมู่บ้าน ดูสภาพคลองที่ตื้นเขิน ชี้แนะว่าควรขุดลอกตรงไหนเพิ่มเติม บางจุดพระองค์ถึงกับหยิบจอบจากมือชาวบ้านมาลองขุดดินด้วยพระองค์เอง สร้างความตกตะลึงและซาบซึ้งใจให้ชาวบ้านที่เห็นเป็นอย่างมาก ก่อนเสด็จกลับ พระองค์มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เร่งจัดหาถังน้ำและน้ำดื่มสะอาดมาแจกจ่ายเบื้องต้นทันที รับสั่งให้สำรวจพื้นที่เพื่อสร้างฝายและอ่างเก็บน้ำโดยด่วนที่สุด ทรงเตือนข้าราชการในพื้นที่ให้ดูแลทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิด หากประชาชนเดือดร้อนสิ่งใดให้รีบรายงาน มิใช่ปล่อยให้เรื่องไปถึงราชสำนักอีก ก่อนขึ้นรถจี๊ป พระองค์เหลียวกลับมามองฝูงชนที่มายืนส่ง สายพระเนตรเต็มไปด้วยความอาทร ตรัสด้วยเสียงหนักแน่นว่า พวกท่านทุกข์ เราก็ทุกข์ด้วย เราจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยให้พวกท่านพ้นทุกข์ เสียงโห่ร้องทรงพระเจริญดังสนั่นทั้งหมู่บ้าน หลายคนยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ยายคำเอามือ เหี่ยวเหี่ยว ปาดน้ำตา แล้วโบกมือส่งเสด็จด้วยหัวใจเต็มตื้น ภาพของพระราชาผู้เปี่ยมเมตตาธรรมที่ย่อพระวรกายลงรับฟังเสียงประชาชน จะติดตรึงอยู่ในความทรงจำของราษฎรตลอดไป หลังจากวันนั้น โครงการสร้างฝายและอ่างเก็บน้ำเล็กๆตามพระราชดำริเริ่มขึ้นทันที ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้าหน้าที่ที่พระราชาส่งมา พวกเขาทำงานด้วยหัวใจมุ่งมั่นและเปี่ยมหวัง เพราะรู้ว่าผู้นำของพวกเขาห่วงใยอยู่เบื้องหลังจริงๆ ไม่นานฝายดินและอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ น้ำจากลำธารถูกผันมาเก็บไว้ได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อฤดูฝนมาถึงสายน้ำหลั่งไหลลงอ่างจนเต็มเปี่ยม ชาวบ้านพากันเฮดีใจเมื่อน้ำใสๆไหลหลากเข้าสู่คลองและนาไร่ บ่อน้ำหลายบ่อที่เคยแห้งขอดก็กลับมีน้ำเอ่อขึ้นมาใหม่ ท้องทุ่งเริ่มมีสีเขียวของต้นกล้าแทนที่ความแห้งแล้ง เมื่อโครงการสำเร็จ ชาวบ้านจัดงานเลี้ยงเล็กๆ ฉลองความชุ่มชื้นที่คืนกลับมา ใบหน้าผู้คนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เด็กๆวิ่งเล่นท่ามกลางละอองน้ำที่ฉีดขึ้นล้อแสงตะวันยามเย็น ทุกคนรู้ดีว่าเบื้องหลังปาฏิหาริย์เล็กๆนี้คือน้ำพระทัยของพระราชาผู้ไม่เคยทอดทิ้งพวกเขา ในงานฉลองนั้น ยายคำนั่งมองท้องฟ้าที่มีเมฆฝนครึ้มอยู่ไกลๆ พลางเล่าให้หลานๆฟังถึงวันที่พระราชาเสด็จมา เล่าถึงวินาทีที่พระองค์ก้มลงรับดอกบัวแห้งจากมือของยายและจับมือไว้อย่างอ่อนโยน แววตาของหญิงชราเป็นประกายด้วยความสุขทุกครั้งที่เอ่ยถึงพระราชา ราวกับว่าความเมตตาอ่อนโยนที่พระองค์ประทานให้นั้นยังอบอุ่นอยู่ในหัวใจไม่จางหาย ฝ่ายพระราชาหลังจากทรงงานอย่างหนักในวันนั้น เสด็จกลับพระราชวังด้วยความอ่อนล้า แต่ในพระราชหฤทัยกลับอิ่มเอิบด้วยความปิติที่ได้ช่วยบรรเทาทุกข์ของประชาชน เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน พระองค์ทรงทราบข่าวความคืบหน้าของโครงการ และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้าน พระพักตร์ของพระองค์เปื้อนยิ้มด้วยความยินดี เมื่อผู้คนพ้นทุกข์ พระองค์ก็ทรงปลื้มปิติไม่ต่างจากพ่อที่เห็นลูกอยู่ดีกินดี เย็นวันหนึ่ง ขณะทอดพระเนตรท้องฟ้ายามอัสดงจากระเบียง พระสหายคนสนิทกราบทูลถามว่า ฝ่าบาททรงตรากตรำพระวรกายเพียงนี้เพื่ออะไรหรือพะยะครับ พระราชาทรงแย้มพระสรวลบางๆตรัสว่า ถ้าประชาชนของเราทุกข์ เราจะสุขได้อย่างไร การที่เราเกิดมาอยู่ตรงนี้ก็เพื่อทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้นได้ นั่นคือความสุขของเรา คำตอบสั้นๆ แต่จริงใจนั้นทำให้สหายผู้นั้นนิ่งงัน ก่อนจะก้มหน้ารับรู้ถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้า ที่จะถือความสุขของราษฎรเป็นใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด และนี่คือความหมายเบื้องหลังภาพพระราชาผู้คุกเข่า รับดอกบัวจากหญิงชราคนนั้น เรื่องราวของพระราชาผู้เปี่ยมเมตตากรุณา สะท้อนให้เห็นว่าหลักธรรมทางพุทธศาสนา เช่นทศพิธราชธรรม และพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่ได้เป็นเพียงคำสอนลอยๆ แต่สามารถนำมาปฏิบัติจริงให้เกิดผลได้ ผู้นำผู้มีอำนาจสูงสุดของแผ่นดิน เลือกใช้อำนาจนั้นเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่น ทรงเป็นแบบอย่างทั้งในเรื่องทานศีล ขันติและเมตตา อดทนต่อความเหนื่อย ยากเพื่อผู้อื่น และเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรืออคติใดๆ เมื่อผู้นำยังสามารถก้มลงมาถึงระดับเดียวกับประชาชน แสดงความอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจได้ถึงเพียงนี้ เราทุกคนเองก็สามารถน้อมนำหลักเมตตาและกรุณามาใช้ในชีวิตได้เช่นกัน เราอาจไม่ยิ่งใหญ่แบบพระราชา แต่ในฐานะพ่อแม่ครูหรือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง เราสามารถมอบความรัก ความปรารถนาดี และช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลัง นั่นคือการปฏิบัติธรรมเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นในแบบของเรา เรื่องเล่านี้ให้คำตอบแก่คำถามต้นเรื่องว่า สิ่งใดทำให้พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ยอมคุกเข่าลงสู่พื้นดินเพื่อประชาชน คำตอบคือความรักและเมตตากรุณา เมื่อหัวใจของผู้นำเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาและกรุณา ย่อมเกิดการกระทำดีงามสร้างประโยชน์สุขให้ผู้คนมากมาย เมตตาธรรมค้ำจุนโลก พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่อำนาจหรือทรัพย์สิน หากแต่คือเมตตาในหัวใจของเรา พลังแห่งความรักและความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ จะค้ำจุนโลกและค้ำจุนใจ ของพวกเราให้เปี่ยมสุขรวมกันตลอดไป สุดท้ายนี้ ขอความสุข ความสงบ และปัญญา จงบังเกิดขึ้น แก่คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ธรรมในวันนี้ แตะหัวใจคุณ ขอให้ทุกลมหายใจต่อจากนี้ เต็มไปด้วยสติ ความสงบ และความสุขอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ